ค่ะแต่ว่าเห็นของที่ทยอยกันขึ้นราคาเรียกว่าเรียงแถวกันมาเลยแบบนี้
อืม ครับ
ฟังแล้วเครียดไม่รู้จะไปเลือกซื้ออะไรเพื่อที่จะให้เงินในกระเป๋าที่มันไม่เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
ไปซื้อไปจับไปจ่ายกินอาหารได้อิ่มท้องนะคะ
ครับ
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยไปหามาค่ะว่า
อืม
ท่ามกลางของที่มีราคาแพง ถ้าเราไปเสาะหาจริงๆ ยังมีร้านขายอาหารราคาถูก
อืม
ถูกขนาดไหนเขาบอกว่า 10 บาทเท่านั้น
อืม
10 บาท
ยังมีอยู่นะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะ เท่านี้หรือเปล่า มันจะน้อยหรือเปล่าพาไปดูกันก่อนว่าจานขนาดไหนค่ะ
อา ครับ
เนี่ยแหละค่ะ ข้าวราดแกงนะคะ ถึงไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็กค่ะ เป็นข้าวราดแกง1อย่างหรือว่า2อย่างร้านนี้เขาขาย 10 บาทค่ะ
อืม
ถ้าใส่แกงถุงกลับบ้านก็ขายถุงละ 20 บาทเท่านั้น เจ้าของร้านชื่อว่านางคนึงวิจารัตน์ค่ะ ร้านอยู่ที่วัดศรีวิสุทธารามนะคะ หรือว่าวัดโคกมะตูมในตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลก ขายมาตั้งแต่จานละ 3 บาทนะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่ปี 2525 จากนั้นก็ปรับมาเป็น 5 บาท แล้วก็ปรับเป็น 10 บาทในปี 2535 ขาย 10 บาทมาถึงปัจจุบันค่ะ
ครับ
เองคั่วหนังหมู
ตัวหนังหมู
หนังหมู
อย่างหมูเนี่ยถุงนี้เนี่ยเราซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยหมูเนี่ย
โหโลละเป็นร้อยอ่ะ
โลเป็นร้อยเลยเหรอ
โลเป็นร้อยอ่ะเห็นได้อย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเอามาทำขายเนี่ยขายจานเท่าไหร่ตอนเนี้ย
10 บาท
10 บาทเหมือนเดิม
สองอย่างก็10 บาทมันเหมือนเดิม
สองอย่างก็10 บาท
อืมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แล้วมันได้เหรอครับเนี่ยหนังหมูนี่ก็เดี๋ยวนี้หมูแพงด้วยนะ
ฮะ ใช่
อืม
ได้อะไรอ่ะได้บุญ
ปรับจาก 5 บาทเป็น 10 บาท
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2535 โอ้โหตอนนี้ก็ 30 กว่าปีแล้วนะครับยังขาย
ค่ะ
10 บาทได้ถามว่าได้กำไรไหมนะครับคุณป้าคนนึงเนี่ยบอกว่าช่วงที่ของมันแพงก็เริ่มจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับอาจจะต้องขึ้นราคาแต่ยืนยันว่าราคาข้าวแกงข้าวราดแกง1อย่างเนี่ยยัง 10 บาทอยู่ส่วน2อย่างขึ้นไปจะเป็น15 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นครับอยากจะให้มีลูกค้าเนี่ยมากินกันเยอะๆเพราะว่าถึงจะได้กำไรไม่มากแต่มันมีความสุขใจไงครับคุณป้าบอกว่าสุขใจเพราะว่ายิ่งให้เนี่ยยิ่งได้ส่วนลูกค้าบางคนเขาบอกว่ากินตั้งแต่สมัยเรียนจนตอนนี้เนี่ยทำงานแล้วก็ยังแวะเวียนไปกินอาหารรสมือคุณป้าอยู่เป็นประจำนะครับแต่ว่าถ้าจะปรับขึ้นราคาเป็น15
ค่ะ
บาทเขาบอกว่าก็รับได้นะเพราะว่า15 บาทมันก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากอยู่นะครับเอาไปฟังเสียงลูกค้าข้าวแกงของคุณป้ากันหน่อยครับ
แต่ตอนเรียนนะทุกวันเลย กินตั้งแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะยังไม่ย้ายมาฝั่งเนี้ยครับเป็นเพิง
อืม เพราะอะไรถึงมากินร้านนี้ครับ
อร่อยด้วยพี่
อืม
เพราะว่า ไม่รู้ก็กินมาตั้งแต่เรียน
แล้วตอนเรียนราคาเท่าไหร่
10 บาทเหมือนกันครับ แต่คือห่อเดียวอิ่มเลยอะพี่
อืม
อือหือ
ครับอ๋อแล้วถ้าเกิดป้าเขาปรับขึ้นราคาเราจะมากินไหม
ก็กินเหมือนเดิมอะพี่
กินเหมือนเดิมเออแล้วถ้าเกิดในความคิดเราอยากให้ป้าเขาปรับขึ้นสักหน่อยไหม
ฮะ ก็จริงๆมันก็น่าปรับอะ <laughs> ของมันแพงจริง
กินโชว์กันเลยสิครับ <laughs> ให้รู้เลยว่าอร่อยจริงแล้วก็ถูกจริงเนี่ย
เช้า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 แบบนี้หิวเลยนะ คุณผู้ชมเห็นไหม
<laughs>
และคุณผู้ชมที่อยู่ใน การติดตามเราทาง YouTube เนี่ยบอกว่าน่าชื่นชมนะคะ ร้านขาย 10 บาทช่วยเหลือืคนจนนะคะ
อ ม
ปรากฏว่าไม่ใช่แค่คุณผู้ชมนะที่ชื่นชมคุณป้าคนึงนะ
อืม
แม้กระทั่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขามอบรางวัลให้คุณป้าด้วยนะ
ครับ
เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะพม.เขาไปมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมเพราะว่าสร้างความเสียสละทั้งพลังกาย
อืม
พลังทรัพย์ คุณผู้ชมสนใจนะ บางคนบอกว่า โอ้โห อยู่พิษณุโลกมาหลายปีแล้วทำไมไม่เคยเห็น
อืม
ไปเลยค่ะ ร้านข้าวราดแกงของป้าคนึงนะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงค่ะ
ไปอุดหนุนกันได้นะครับส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับพาไปที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างร้านนี้เขามีสโลแกนแบบนี้ครับกำไรคืนให้ลูกค้าให้อิ่มท้องครับคุณวิมาลาทรัพย์บำรุงสกุลนะครับเป็นเจ้าของร้านคุณวิมาลาเนี่ยบอกว่าเคยทำงานสถานบันเทิงนะครับแล้วก็ร้านอาหารที่กรุงเทพต้องเก็บข้าวของกลับบ้านเกิด แล้วก็เลยมาขายข้าวแกงครับขายกันถ้วยละ10 บาทเพื่อที่จะช่วยผู้มีรายได้น้อยนะครับส่วนข้าวเนี่ยเขาบอกว่าตักได้ไม่อั้นเลยนะครับแล้วก็ฟรีน้ำพริกกะปิแล้วก็น้ำสมุนไพรด้วยแต่ละวันเนี่ยมีกับข้าวให้เลือกประมาณ
ค่ะ
15-20 อย่างนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าหยิบเองเลยนะครับเป็นสไตล์บุฟเฟ่
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอุดหนุนแน่นร้านตลอดทั้งวันเลยนะฮะ
ค่ะดูตักข้าวคุณผู้ชม ตักข้าวแบบแน่นๆแบบเต็มจานนะแล้วก็ทานกับข้าวอย่างละ10 บาทเท่านั้นยังไม่หมดค่ะพาขึ้นไปที่เชียงใหม่เป็นร้านของนางสมเพชรชัยวงศ์หรือป้าเพชรนะคะเปิดที่บ้านโป่งน้อยตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ขายอาหารหลากหลายเมนูค่ะทั้งแกงและข้าวกล่องส่วนข้าวขายเนี่ยก็คือเป็นกับข้าวจะขายถุงละ10
ครับ
บาทนะคะถ้าเกิดเป็นข้าวกล่องแล้วก็มีไข่ดาวด้วยขายกล่องละ20 บาทก็ทำให้มีชาวบ้านแวะเวียนไปซื้อตลอดทั้งวันทางนางสมเพชรเนี่ยบอกว่าขายมากว่า30
ครับ
ปีแล้วค่ะตอนนี้ถึงแม้ของจะขึ้นราคาแต่ยืนยันในราคานี้เพราะว่าเห็นใจลูกค้าค่ะ
ที่ใจจริงอยากจะขึ้นเหมือนกันเพื่อเราจะได้มีรายได้เพิ่มใช่ไหมตอนนี้ก็ ถูๆไถๆกันไปอะ ใช้ ใช้นั่นใช้นี่ขอให้มันจับพอดีต่อเดือนก็พอเนาะ แต่ละคนเห็นไหมไอ้พวกนี้เห็นไหมตกงานกันต้องมาเก็บขยะขาย แต่ก็ต้องมารอซื้อกับข้าวแม่ถุงละ10 บาทอยู่ดี
เห็นใจคนที่
น่า
เขาไม่มีเนาะ
ใช่ เราก็มีพลังหน่อยนึงไหนเราจะไม่ได้เช่าอยู่ใช่ไหมได้กำไรนิดหน่อยก็พออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนของลูกค้าก็พูดเสียงเดียวกันนะคะว่าแกงถุงละ 10 บาทเนี่ยช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายได้มาก จึงมาซื้อเป็นประจำแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ไม่ปรับขึ้นราคาค่ะ
อืม